อรุณสวัสดิ์เช้านี้ที่โป่งชัย เช้านี้บรรยากาศดีดีมีหมอกลง บริเวณทั่วเลย ออกรับบิณฑบาตก็เจอกับหมอก เป็นบรรยากาศชุ่มฉ่ำเหมือนกับฤดูหนาว แต่ที่จริงแล้วยังไม่ถึงแต่หมอกลงครับเห็นหมอกเยอะๆก็เลยถ่ายมาให้ เอฟ ซี ได้ดูกันครับชุ่มฉ่ำชุ่มเย็นไปด้วยสายหมอก ระยะทางการมองเห็นจำกัด เนื่องจากมีม่านหมอกลงมาบดบังทำให้มองได้ในระยะใกล้ดูแล้วสวยงามเพลินตาธรรมชาติเหนือคำบรรยายครับ ใครได้มาสัมผัสแล้วจะหลงไหลไม่รู้ลืม ยินดีต้อนรับสาธุชนทุกท่าน น้องๆแมวออกมาแล้ว แม่ผสมสี ผสมสีสีน้ำผสมสีสีน้ำดังหางมนสาวพุ่มพวงสาวพุ่มพวงมาแล้วเด็กชายบุญทองไม่ใช่บุญทองสิชายบุญมีชายบุญมีอยู่นั่นชายบุญมีอ้า <laughs> เด็กน้อยเด็กน้อย ชาไข่มุก เด็กชายโชคดี ชายโชคดี เด็กชายบุญมีมาเล่นกับเพื่อนๆได้แล้วโอ้เก่งจังเลย เก่งจังเลย เด็กชายบุญมีมาเล่นกับเพื่อนๆได้แล้วเด็กชายเก่งจังเลยอุ้ยนี่นี่ครับ ตอนนี้เด็กชายบุญมี ลูกของแม่น้ำตาลลาย เข้ามาอยู่กับแก๊งเด็กวัด เล่นด้วยกันแล้ว ออกมาต้อนรับหลวงปู่ด้วยโอ้ยเก่งนะนี่เก่งนะนี่ ออกมารับหลวงปู่ด้วยเร็วมาเร็วมาเร็วมาเร็ว แม่สีน้ำแม่ละลาย มีใครอีก เอามาเร็วมาให้เร็ว เอามารับหลวงปู่แล้วโอ้ยเจ้าบุญมี เด็กชายบุญมี <laughs> ชายบุญมีดู หุ่นธรรมัดทะแมง รูปหล่อนะนี่ รูปหล่อหน่วยก้านดีรูปหล่อ ครับ ส่วนเหมียวเหมียววันนั้น ขึ้นไปรอหลวงปู่บนรถแล้วไปค้นอะไรบนรถแล้ว ค้นอะไรบนรถหลวงปู่กำลัง กลับเข้ามาครับ ปู่กลับเข้ามา บิณฑบาตกลับเข้ามาแล้วแต่ ยังไม่ได้เข้าในวัดอยู่ประตูหน้าวัด ถ่ายบรรยากาศภาพ สายหมอกลงมาวันนี้ให้กับทุกท่านได้รับชมได้ดูกัน น้องเหมียวก็ออกมาต้อนรับกันใหญ่เลย ครับ อันนี้แก๊งชาเด็กๆกำลังออกมากัน แต่ส่วนพี่ๆเขาออกมากันแล้ว ออกมาแล้ว <laughs> แอบแฝงมาด้วย เด็กชายบุญมีสี สีแปลกตากว่าเขา โดดเด่นเห็นชัด โดดเด่นเห็นชัดเลย เด็กชายบุญมี หุ่นดีธรรมัดทะแมงดู ใหญ่โต อยู่ร่วมกับเด็กวัดได้แล้ว เจ้าวุ้นอ่อนใช่ไหมไม่ใช่ อ่อนหางมน อ่อนหางมนขึ้นไปรอหลวงปู่บนรถ แล้ว อ้าวเมีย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 วครับ ปู่มาถึงเขาก็ออกมาต้อนรับกันด้วยท่ามกลาง บรรยากาศที่ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำไปด้วยน้ำหมอกน้ำค้าง ครับสำหรับคลิปเช้าวันนี้ หลวงปู่ก็ ถ่ายบรรยากาศให้ ทุกคนได้ดู ยามเช้าๆเช่นนี้ ท่ามกลางธรรมชาติอัน สงบร่มรื่นร่มเย็น เป็นสถานที่อัน สงบ สัปปายะ พุทธสถานวัดโป่งชัย ตำบลบ้านสา อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปาง ทุกคนทุกชีวิต คือธรรมชาติ เราอยู่ร่วมกับธรรมชาติ ธรรมชาติดี ชีวีมีสุข ทุกอย่างจะเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ความสมดุล ของธรรมชาติ ทำให้ เกิดชีวิต สรรพสัตว์ทั้งหลาย อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ในท่ามกลางธรรมชาติที่ มีความสมดุล ขออำนวยอวยพรให้ทุกคนทุกท่าน พบกับความสุข กายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอได้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ทั่วกันทุกคนทุกท่าน ด้วยเทอญ สาธุ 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 แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ ขออนุโมทนาสาธุ